สวัสดีครับ วันนี้ครูเบสก็มีระบบนิเทศและประเมินการสอนมานำเสนอให้กับทุกท่าน พร้อมทั้งมีวิธีสำเนาไฟล์และแก้ไขไฟล์ดังนี้ครับ
ขั้นตอนที่ หนึ่ง เปิด Google Drive ของเรา สร้างโฟลเดอร์ แชร์สิทธิ์การเข้าถึงโฟลเดอร์ และตั้งค่าเป็นผู้มีสิทธิ์อ่าน อย่าลืมคลิกติดดาวโฟลเดอร์เพื่อการค้นหาโฟลเดอร์ที่ง่ายขึ้นนะครับ
ขั้นตอนที่ สอง การสำเนาไฟล์ไปใช้งาน คลิกที่ลิงก์ Spreadsheet ที่เราได้รับมา คลิกที่ไฟล์ ทำสำเนาและย้ายไฟล์ไปยังโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ในขั้นตอนแรก คลิกทำสำเนาที่ปุ่มสีฟ้า ระบบจะทำการสำเนาไฟล์ไปยังโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ครับ
ขั้นตอนที่ สาม เมื่อสำเนาไฟล์เสร็จแล้ว ให้เปิดไฟล์ Spreadsheet ขึ้นมา คลิกที่ส่วนขยาย และเลือก App Script เพื่อการแก้ไขข้อมูล App Script ต่อไปครับ
ขั้นตอนที่ สี่ การแก้ไข App Script สี่จุดหนึ่ง การแก้ไขโค้ดฝั่ง จี เอส เมื่อเปิดไฟล์ App Script ขั้นตอนแรกให้เราแก้ไขโค้ดในส่วนรหัส .gs บรรทัดที่ สาม และ สี่ ที่มี Sheet ไอ ดี และ Folder ไอ ดี โดยทำการ Copy Sheet ไอ ดี และ Folder ไอ ดี ของเรา มาวางแทนที่ของไฟล์ต้นฉบับครับ
สี่จุดสอง การแก้ไข App Script Code ฝั่ง Index การแก้ไขโค้ดฝั่ง Index จะมีจุดหลักอยู่ สาม จุดดังนี้ครับ จุดที่ หนึ่ง Header จะเป็นการแก้ไขรายละเอียดโรงเรียน ซึ่งจะอยู่ที่บรรทัดที่ หก และบรรทัดที่ สามร้อยหก ครับ จุดที่ สอง Footer จะเป็นการแก้ไขรายละเอียดผู้ออกแบบและพัฒนาหรือผู้รับผิดชอบ ซึ่งจะอยู่ที่บรรทัดที่ ห้าร้อยยี่สิบแปด ครับ
สี่จุดสาม การแก้ไข App Script ยู อาร์ แอล การแก้ไข App Script ยู อาร์ แอล ในบรรทัดที่ ห้าร้อยสามสิบห้า นั้น สามารถทำได้โดยต้องทำการ deploy Web App Script ใหม่ เพื่อนำลิงก์ของเว็บแอปนั้นมาวางแทนที่ลิงก์ของต้นฉบับ หนึ่ง คลิกที่ปุ่มสีฟ้ามุมขวา เลือกการทำให้ใช้งานได้รายการใหม่ สอง กดที่รูปฟันเฟืองตั้งค่าเป็นเว็บแอป เลือกการดำเนินการและกำหนดสิทธิการเข้าถึงให้เป็นทุกคน เสร็จแล้วคลิกการทำให้ใช้งานได้ ระบบจะทำการให้เรายืนยันสิทธิการเข้าถึงไฟล์ โดยให้เราคลิกสิทธิการเข้าถึง เลือกอีเมลของเรา คลิกที่ Advanced แล้วคลิกที่ Go to Project Unsafe แล้วคลิก Allow เพียงเท่านี้ระบบก็จะทำการสร้างลิงก์ของเว็บแอประบบนิเทศ และประเมินผลการสอนให้เราแล้วครับ ซึ่งเราสามารถคัดลอกลิงก์ที่ระบบสร้างมาให้ แล้วนำไปวางแทนที่ App Script ยู อาร์ แอล ของต้นฉบับที่บรรทัด ห้าร้อยสามสิบห้า ได้เลยครับ
ขั้นตอนที่ ห้า การแก้ไขเวอร์ชันของเว็บแอปและการนำไปใช้งาน เมื่อเราทำการแก้ไขทุกอย่างตั้งแต่ขั้นตอนที่ หนึ่ง จนถึงขั้นตอนที่ สี่จุดสาม แล้ว ให้เราคลิกที่รูปแผ่นดิสก์เพื่อบันทึกข้อมูลทั้งหมดอีกครั้ง เสร็จแล้วให้เราทำการแก้ไขเวอร์ชันของเว็บแอปโดยคลิกที่ปุ่มสีฟ้า เลือกเมนูที่ สอง จัดการการทำให้ใช้งานได้ คลิกที่รูปดินสอ เลือกเวอร์ชันใหม่ กำหนดสิทธิ์ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วคลิกการทำให้ใช้งานได้ ระบบก็จะทำการปรับข้อมูลเว็บแอปให้เป็นของโรงเรียนของเรา และสามารถดำเนินการในฐานะเจ้าของเว็บแอปนี้ได้แล้วครับ
ท่านใดสนใจนำระบบไปใช้ หรือติดขัดปัญหา สามารถทักแชทมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ